จะเป็นยัง ปากบอกว่าสั่งกะยัง คงจะเอาไว้ตลอดกะยังบ่ฟังยังคืนโอ้ เขา ก็รู้ทั้งรู้ เขาบอกมีทางกลับมารักเรา ที่อุตส่าห์น้องใจเศร้า บอกมีเขาเขาต้องอยู่ไหน คันเขาสิไปเอาเสือกมัดไว้ สิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ทางได้แต่ตัวบ่หาห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดถ้าเขาอยากเห็นตัวใหม่ เราควรอวยพรส่งมา ให้เขาโชคดีกับคน สา นิสัยบ่ดีเขาห้ามปานนี้ก็ยังบ่ มา เขาที่ดี หัวใจคือกันห่วงมา ขึ้นน้ำอักลำขึ้นออดไทยคำขึ้นออดเวลา ขึ้นเอ็นตลอดเวลาขึ้นเห็นเขา โอ้ บ่จริงใจ จะเป็นยัง บอกว่าสั่งก็ยังใจอ่อนยังสิ สินอนออกอีอมอดคือออกว่า คงใจเอาไหนสิเป็นสิตายใจบ่ สามารถเป็นตา แค่น้อใจ นิสัย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คันเขาสิไป เอาเสือกมัดไว้ สิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู ทางได้แต่ตัวบ่อาจห้ามใจ ปล่อยเขาไปโลดถ้าเขาอยากเห็นตัวใหม่ เราควรอวยพรส่งท้าย ให้เขาโชคดีอย่างคน สาธุ นิสัยบ่ดีเขาห้ามรักกัน เขาไม่ดี น้องหัวใจคือ ห่วงมา ขึ้นน้ำ ขึ้นหอดไฟทางขึ้นหอดเวลา ขึ้นเอวตลอดเวลา อีกจังหวะได้ไหม เป็นยัง ฝากบอกว่าสั่งแต่ยังใจอ่อน ยังสิ เสีย เกิดออกว่า ว่า คงทำได้ เป็นสิมา ใจอ่อน สั่งมาเป็นตาสั่ง เอามาแม่ เอา
ประกาศนะ ประกาศแล้ว
ประกาศ
ผู้ใดลูกหายเนี่ย โอ้ย
ผู้ใดเฮ็ดลูกเสียบาดเนี่ย
มันไปเมาอยู่ไสล่ะ กูบอกแล้ว ถ้าแต่เบียร์หลายๆ เลยสิเมาเหล้าอะ ถ้าแต่เบียร์หลายๆ เราก็ลืมลูกแล้วบัดนี้เนี่ย
อีหล่าลูกไผ
อีหล่าลูกไผ
อีหล่าลูกไผ ไผซะเนาะ
เบ้แล้ว ไม่ลูกไผเนี่ย มึงหันเรื่องยิงนะ อึบไป อึบ อึบ อึบไปอะ
อย่าแกล้งน้อง อย่าแกล้งน้อง
อยากได้ขอซะ ตุ๊กติ๊กน้อยเฮ็ดบ่เป็นจักเทื่อนี่ ตุ๊กติ๊กน้อยเดี๋ยวคือบ่เฮ็ดอันนั้นเนี่ย เอาแบบนี้
เอากะเฮ็ดได้แล้วนั่นนี่
เฮ็ดไง
เอากะออกไปแล้วในลูกก็ได้
โอ้ย 10 โตพุ้น มีแต่หมาลอย ลูกตุ๊กติ๊กน้อยก็ได้
ไห้ละบาดเนี่ย เอาอย่าลูกเพิ่นไห้ละบาดเนี่ย
เออ อย่าไห้ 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 อย่าไห้
อย่าไห้ อย่าไห้ มิด มิด เพิ่นสิอยากไล่ ขออนุญาตประกาศนะครับ รถหมายเลขทะเบียน ข ไข่ ย ยักษ์ 82 ขอนแก่น ข ไข่ ย ยักษ์ 82 ขอนแก่นนะครับพี่น้อง รบกวนพี่น้องไปเลื่อนรถของพี่น้องตอนนี้ด่วนครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ พอหรือยัง
ยัง
สู้ไหม
สู้
สู้ไหม